สวัสดีค่ะพี่ๆสาวก Honda ทั้งหลายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถตลาดที่ทุกคนนิยมมาก คันนี้นะคะฝั่งซ้ายมือหวานจะเป็น FB นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 ส่วนด้านขวาตัวนี้จะเป็นตัว Honda City นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว S นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ ราคาผ่อนก็ถูกด้วย คันนี้นะคะผ่อน 7,000 คันนี้ผ่อน 6,000 นะคะ พี่ๆชอบรุ่นไหนเดี๋ยวหวานจะพาไปเจาะลึกข้างในนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะคะ เป็น FB 1.8 นะคะ ข้างหน้านี่ก็คือเป็นกระจังรวงผึ้งแล้วนะคะ ไฟมาพบมาพร้อม ส่วนด้านข้างหวานบอกเลยมาพร้อมแม็กสีขาวนะคะ ตัวนี้ยางปีใหม่มาก ยางปี 22 เดี๋ยวหวานจะพาไปดูข้างในกัน มา ตามมา ส่วนภายในนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม คอนโซลหน้าสีดำนะคะ พวงมาลัยจะมีฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนสถานีแล้วก็พวกคอนโซลหน้าจะเป็นพวก CD DVD นะคะ ฟังเพลงดูหนัง ตัวนี้ดูหนังไม่ได้นะคะ พี่ยังไม่มีหน้าจอแต่เปลี่ยนหน้าจอได้นะคะ แนะนำเลยคันนี้แล้วก็เลขไมล์สวยๆเลย130,000นะคะ ส่วนด้านหลังมาดูกัน หวานจะบอกเลยนะว่าคะว่าเจ้าของดูแลดีมากคันนี้เป็นเบาะสีครีม แต่ความสะอาดภายในนี่คือ คนใช้รถอะค่ะเราจะรู้กันว่ามันจะสะอาดแค่ไหนอ่ะเราดูกันเดี๋ยวช่างกล้องแพนให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะ ทะเบียนสวยมาก27งวดนี้อย่าลืมนะคะ <laughs> อ่ะหวานพามาดูด้านหลังกัน ตูดขาวๆสวยๆนี่ ภายในนะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็นี่เลย พวกแม่แรงอะไรยางมีครบท้ายเดิมนะคะคันนี้รถเดิมท้ายเดิมนี้นะคะ เปลี่ยนท่อมานะคะ เสียงเขาก็จะดุดุดันดันหน่อย เครื่องเดิม หวานบอกเลยคันนี้เครื่องเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ จะบอกให้ใครได้ไป บอกเลยน่าใช้มากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูคันถัดไปนะคะ ขวามือหวานที่หวานพูดไว้ก็ตัวนี้นะคะ เป็น Honda City ปี 15 นะคะ ผ่อนเพียง 6,000 คันนี้นะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะมาดูล้อแม็กคันนี้สวยมากลายสวยมาก ยางปีใหม่เหมือนกันนะคะ ปี 22 คันนี้เขามาพร้อมกันจริงๆส่วนภายในเดี๋ยวหวานพามาดู คันนี้นะคะทำเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ คันนี้ดูเลขไมล์กัน 130,000นะคะ ส่วนคอนโซลหน้า ก็จะเป็นฟังก์ชันทั่วไปเลยนะคะ ถ้าใครนะคะได้รถไปอยากเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android Touch Screen สามารถเปลี่ยนได้นะคะ คันนี้แนะนำเลย แล้วก็เดี๋ยวด้านหลัง เบาะด้านหลัง ช่างกล้องซูมเข้าไปหน่อยค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะคะ ภายในสะอาด เดี๋ยวดู มาหวานพาไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ2จุด แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้าง มาดูข้างในกัน มีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง ตัวนี้มีแม่แรงนะคะ แล้วก็เป็นล้อยางอะไหล่ให้ จะบอกให้เลยนะคะว่ารถ2คันนี้กว้างมาก ถ้าใครได้ไปใช้หวานแนะนำเลย เพราะว่าผ่อนเบาๆมากในเรื่องรายได้เท่าไหร่ซื้อได้ รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ รายได้ชัดเจน เอกสารชัดเจน บอกเลยว่าผ่านคนเดียว ซื้อคนเดียวผ่านคนเดียว คันนี้นะคะ ราคา 368,000 คันนี้ผ่อนเพียง 7,000 นะคะ และส่วนน้องซิตี้นะคะ ราคา 348,000 ผ่อนเพียง 6,000 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่หวานได้เลย 0878884525 เดี๋ยวหวานทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ยังไงพี่ๆคันไหนอยากออกรถนะคะ ติดต่อหวานมาได้เลย อีกอย่างหนึ่งหวานจะฝากใครติดแท็กซิ่งนะคะ ที่นี่เราไม่กลัวติดกี่แท็กมาหาเราได้เลย ยังไงอย่าลืมติดต่อกันมานะคะ บ๊ายบาย